เดี๋ยวเราดูเฉลยกันนะ เฉลย การบ้านเมื่อคราวก่อนนะ จงหาค่านะครับ ต่อไปนี้ ถ้ากำหนด มุมทีต้าอยู่ระหว่างตั้งมากกว่า0แต่น้อยกว่าพายส่วน2นั่นก็คือ มากกว่า0นะครับ แต่น้อยกว่า90องศานั่นเองนะ ซึ่งครูก็บอกว่าเราก็ไปจัด หา มุมออกมาดูซิ มุมทีต้า ไซน์อะไรได้1ส่วน5 1ส่วน5แสดงว่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็จะเป็น square root เท่าไหร่ครับ24ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะเขียนว่า2 root 6ก็ได้นะก็ไม่เป็นไรหรือเขียน root 24เลยก็ได้นะครับ ไปต่อกันที่ข้อ1นะไซน์พายลบ นะครับไซน์พายลบแสดงว่าข้อนี้ตก quadrant ที่2ใช่ไหมครับ
ค่ะ
quadrant ที่2ไซน์เป็น นะครับเราก็จะได้ไซน์ของ ทีต้าเลยนะครับ ก็ได้เท่ากับ1ส่วน5ได้เลยเนาะ เพราะตก quadrant ที่2คือเราแปลงจากตัวพายลบ ทีต้ากลายเป็นไซน์พายทีต้าได้เลยนะครับก็อยู่ quadrant ที่2ไซน์เป็นบวก ต่อไปข้อ2ไซน์ลบ ไซน์ลบตก quadrant ที่4 quadrant ที่4ไซน์ติดลบก็จะได้ลบไซน์ ทีต้า นะครับซึ่งก็จะตอบ เท่าไหร่ครับ ตอบเท่ากับ ลบเศษ1ส่วน5นั่นเอง ต่อไปข้อ3ไซน์ทีต้าลบอันนี้เขียนใหม่เป็น ไซน์ ลบ พายบวกทีต้า ลบพายลบพาย แล้วก็มาบวก อยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ครับ quadrant
ข้อที่สองค่ะ เอ้ย
2หรือ3
ข้อที่สามค่ะ มันลงมาแม่นบ่ค่ะพายมันติดลบมันเลยลงมา
คือเอาใหม่ ลบพายเนี่ยมันตกตรงนี้ลบพาย แล้วมันบวก เข้าไปมันบวกทีต้าเข้าไปมันตก quadrant ที่3เพราะ quadrant ที่3ก็จะได้ลบไซน์ ทีต้าวันก็ตอบลบเศษ1ส่วน5ใช่ไหม นะครับ เสียงคนมา เคาะประตู วรวิทย์ เดี๋ยวเช็คชื่อหน่อยนะครับ ต่อไป cos ทีต้าก็ตามที่เราคำนวณได้เลยนะครับ cos ทีต้าก็จะได้เท่ากับ รูท24ส่วน5ต่อไป cos พายบวกทีต้า cos พายบวกทีต้าอันนี้ตก quadrant ที่เท่าไหร่ครับ quadrant ที่ เท่าไหร่ครับ
สามเหรอครับ
3 3ใช่ครับ quadrant ที่3อโนมา quadrant ที่3 quadrant ที่3 cos เป็นบวกหรือเป็นลบครับ
ลบ
cos ติดลบนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะเป็น มันเป็น quadrant ที่3 quadrant ที่3เราก็จะได้ลบ cos ทีต้าก็จะตอบลบ รูท24ส่วน5นะครับ ต่อไปข้อ6 cos นี่เขียนใหม่ก็จะได้ cos ลบ2พายบวกทีต้า ลบ2พายลบ2พายลบ2พายก็ตกอยู่ที่จุดสตาร์ทเหมือนเดิม จุดสตาร์ทแล้วก็บวกทีต้าบวกทีต้าวิ่งขึ้นไป ตก quadrant ที่เท่าไหร่ครับ quadrant ที่เท่าไหร่ครับ
สี่เหรอครับ
นะ คือเอาใหม่เนาะไอ วิชาภพ เนื่องจากว่าใช่อยู่เราบอกว่ามันติดลบเรามองว่ามันมุมลบ2พายใช่ไหม
ครับ
แต่ว่ายังไงมันก็จะอยู่ที่จุดเดิม ทีนี้ ตัวแรกผ่าน มาแต่ตัวท้ายบอกว่าบวกข้อไหนที่บวกปุ๊บเนี่ยมัน ก็ จะ ตามมันจะ ทวนเข็มทันทีหลังใครมาแวบๆหายแล้ว ตก quadrant ที่อะไหรครับ quadrant ที่เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งบ่ค่ะ
1นะครับ quadrant ที่1งั้น quadrant ที่1ก็ได้ cos theta ธรรมดาซึ่งก็ตอบ root 24ส่วน5ถูกกี่ข้อ1ถูกกี่ข้อ1
ถูกอยู่ค่ะ
ถูกอยู่นะ โอเคนะครับ งั้น ตัวนี้ครูขอผ่านเนาะมีอะไรซักถามไหม ทวนอีกนิดนึงทวนอีกนิดนึง วิชาภพหรือคนอื่นๆเนาะข้อที่เราจัด ข้อนี้ใช่ไหมครับเราจัดให้มันเป็นไซน์ ลบ โอเคอันนี้ไม่ได้จัดข้อนี้ไม่ได้จัด ข้อนี้ได้อยู่แล้ว ข้อที่จัด
ข้อที่สามครับ
ข้อ3เนี่ยข้อ3เราก็จะได้ไซน์ ลบพายบวกทีต้าเนี่ย ให้พิชาภพหรือคนอื่นมองเลยครับตัวหน้าน่ะเราไม่ต้องไปสนใจแล้วนะ เรามาสนใจตัวหลังว่ามันคืออะไรบวกครับ โอเคไหมครับ
ครับ
คือตัวเนี้ย เราไม่ต้องมองละถ้ามันเป็นเส้น ก็คือใช่อยู่มันวิ่งมาจากข้างล่างแล้วมาตกตรงนี้คือลบพาย มันหยุดอยู่ตรงนี้แหละ แต่พอบวกทีต้าเข้าไปบวกมันก็จะวิ่งมาตก quadrant นี้เลย พอมาบวกตัวนี้เข้าไป ปั๊บมันก็จะมาตกตรงนี้ครับ ตัวแรกเนี่ยตัวที่ติดลบไม่ต้องไปสนใจว่ามันวิ่งมาจากทางนี้ผมจะวิ่งต่ออย่างเงี้ยผมจะวิ่งไปทางเดิมอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่บวกก็คือบวกทวนอย่างเดียวบวกคือทวนเลยนะ
ครับ
เนาะกับข้อ6เมื่อกี้ นะทุกคนก็ดูด้วยข้อ6เมื่อกี้ มันเป็นลบ2พายบวก ทีต้าเนี่ย คอสเนี่ย เนื่องจากว่าลบ2มันวิ่ง นะครับมันวิ่งจากด้านล่างลบ1ลบ2มันมาตกจุดสตาร์ทลบ2พายก็ช่างไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แต่ตัวหลังตัวท้ายมันคือบวก เพราะฉะนั้นบวกมันก็ วิ่งต่อในทาง ทวน บวกก็คือทวนเข้าไปแต่ลบอย่างเงี้ยค่อยวิ่งลงนะ ลบตัวทีต้านะครับ โอเคนะครับเคลียร์เนาะ พิชภพเคลียร์นะครับโอเค
ครับ ครับ
โอเคโอเค นะ ต่อไป <coughs> วันนี้ เราไปดูที่มุมตรีโกณมุมอื่นๆนะครับ ตรีโกณมิติมันยังมีค่าอื่นอีกนะครับที่ เราอาจจะเคยเรียนในตัวอื่นนะแต่ว่าคุณครูก็จะทบทวนอีกนอกจากไซน์ cos tan มันก็ยังมีอะไรอีกครับ cosec sec แล้วก็ cot ใช่ไหมครับ เคยได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เคยได้ยินนะครับ เอาละ เพราะเป็นการไม่เสียเวลานะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ไซน์ cos แล้วก็มาต่อไปคือ tan ทบทวนนะหรือเขียนเธอจะจดเพิ่มก็ได้ tan คืออะไร tan ก็คือให้ มีค่าเท่ากับไซน์หารด้วย cos เนาะ ถ้าเราใช้มือ กดมือซ้ายของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปใส่ในตารางก็ได้อ่ะไซน์ cos tan นะครับ ไซน์ cos tan ต่อไปครูขอข้ามมาเป็น cosec นะครับ cosec คือส่วนกลับของไซน์1ส่วนไซน์ครับ1ส่วนไซน์ cosec 1ส่วนไซน์ ต่อไป sec sec 1ส่วน cos ส่วนกลับของ cos 1ส่วน cos และตัวสุดท้ายคือ cot cot คือ cos ส่วนไซน์ cos ส่วนไซน์ cot จะเป็นส่วนกลับของ tan อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม tan มันไซน์ส่วน cos cot มัน cos ส่วนไซน์ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นตัวหารห้ามเป็นศูนย์นะครับตัวที่เป็นตัวหารทั้งหมดห้ามเป็นศูนย์ ถ้ามันเป็นศูนย์ก็จะ เขาจะใช้คำว่าไม่นิยามนะครับ โอเคทีนี้ เราไป นะครับเราไป จริงๆมันต้องมาตารางก่อนนะ เนี่ยอ่ะเรามาตัวนี้นะครับ มาตัวนี้ ขอ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันทำมุม เรามาหามุมช่วยกันนะครับ ไม่ทราบว่าชัดไหมชัดไหม เพราะเราจะได้เขียนครั้งเดียวจบเลยไม่ต้อง ลบหลายรอบ โอเค มาพร้อมกัน เอาละ มาช่วยกัน กดมือซ้ายนะครับ ดูตัวแรกก่อน0องศา0องศาครับ0องศา อ่ะ0ไม่เอาข้ามไปก่อนนะเดี๋ยวเธอจะงงเอา30ก่อนตัวนี้คือ30นะส่วน6คือ30นะ ใครมานะ ซื้อวรดา โอเคยังทำอยู่นะวรดา แต่ทุกคนกดมือซ้าย30องศาช่วยกันช่วยกัน ไซน์30เท่าไหร่ครับไซน์30
รูท1ส่วน2 ค่ะ
รูท 1/2 1/2 ค่ะ
เอาหนึ่งเลยเอาหนึ่งเลยเนาะหนึ่งเนาะ1ส่วน2เลยเนาะ มันเป็นรูทนั่นแหละแต่ก็ รูทหนึ่งได้หนึ่ง ไซน์30 cos 30ครับ
รูทสาม
รูท3ส่วน2โอเคนะ tan ดูยังไงครับ tan ให้นักเรียนเอา ด้านซ้ายหารด้านขวาหรือเอาไซน์หารด้วย cos หรือเอาข้างบนนี่นักเรียนครับ1หารด้วยตัวเนี้ย ซึ่งเราก็จะตอบ1ส่วน รูท3อีกครั้งหนึ่งครับ tan เอาด้านบนของ2ตัวนี้หารกันครับ <coughs> เห็นไหม ทำไมเอาแค่นี้เพราะว่าส่วน2มันจะไปตัดกันพอดีไซน์หารด้วย cos ครับไซน์หารด้วย cos มันก็ตอบ1ส่วนรูท3ไซน์ cos tan ต่อไป cosec cosec คือส่วนกลับของใครนะ cosec เป็นส่วนกลับของใครครับ ส่วนกลับของไซน์ เพราะฉะนั้นเราเอาไซน์มากลับเศษเป็นส่วนครับ1ส่วน2พอกลับได้อะไรครับ
สอง
2โอเค ต่อไป sec เป็นส่วนกลับของ cos เราก็กลับครับกลับ ได้อะไรครับ กับ cos กับเศษส่วนของ cos ได้2ส่วน root
รูทสาม
3 cot จะเป็นส่วนกลับของ tan ส่วนกลับของ tan เอากลับเศษส่วนของ tan ได้อะไรครับ
รูทสาม
ได้ root 3เฉยๆส่วน1โอเคจบ นี่คือมุม30องศานะ เดี๋ยวมุมศูนย์เอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาทำไปต่อ45ครับช่วยกันมุม45มุม45ไซน์ได้อะไรครับไซน์
รูทสอง
ส่วนสองค่ะ
root 2ส่วน2เดี๋ยวถามเป็นคนดีกว่าเนาะ เพราะเดี๋ยวจะได้ไม่สับสน ธนพงศ์
ครับ
cos ได้อะไรครับ cos 45
รูทสองส่วนสองครับ
root 2ส่วน2เก่งมาก ต่อไป พงศธรพงธร ยังอยู่ไหมครับ
ครับ ยังอยู่ครับ
อยู่นะครับ tan
ได้หนึ่งครับ
tan ของ45ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับ
1นะครับเหตุผลที่ได้1เพราะว่า root 2คือไซน์กับ cos มันเท่ากัน นะไซน์กับ cos เท่ากันหารกันก็ได้1นะครับโอเคเก่งมาก cosec พิชาภพ
ครับ
cosec ของ45ได้เท่าไหร่ครับ
รูทสองครับ
ส่วนกลับของไซน์ cosec คือส่วนกลับของไซน์
สองเหรอครับ
ส่วนกลับครับกลับกันกลับกันกลับกัน
สองส่วนรูทสองเหรอครับ
ใช่ใช่2ส่วน root 2คือเรากลับเศษและเป็นส่วนนะครับกลับส่วนเป็นเศษสลับกันวรวิทย์
ครับครับ อยู่ครับ
โอเควรวิทย์ sec พายส่วน 4
พายส่วนสี่
ได้อะไรครับ
ได้อะไรครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับ แป๊บหนึ่งครับ
sec ก็คือ
Sec ก็คือ
ส่วนกลับของ
ส่วนกลับของ
cos
cos
ส่วนกลับของ
นี่
นี่
เอากลับกันเลยครับ
เอากลับกันเลยครับ
มีคนมา
คนมา
ภูมิทัศน์ มาเลยครับ
ส่วนกลับของ cos เหรอครับ
ใช่ครับ
เศษหนึ่งส่วนไซน์ ใช่ไหม อ้าย
นี่
รูท รูทสองส่วนสองครับ
cos มัน root สองส่วนสองส่วนกลับของมัน
สองส่วนรูทสอง
ก็จะเป็น
สองส่วนรูทสอง
สองส่วน root สองโอเค ต่อไป จันจิลา cot
หนึ่งค่ะ
cot เป็นส่วนกลับของ tan โอเค ก็ได้หนึ่งเท่าเดิมนะครับ ดารุณี
ค่ะ
ดารุณีดูมุม ต่อไปมุม60แล้วนะ มุม60ไซน์ได้เท่าไหร่ครับไซน์
รูทสามส่วนสองค่ะ
root สามส่วนสอง ต่อไป ปริชาติอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ปริชาติ cos 60ได้เท่าไหร่ครับ
1ส่วน2ค่ะ
1ส่วน2โอเคเก่งมาก ต่อไป มัทธิลา มัทธิลายังอยู่ไหม วรดา วรดาอยู่ วรดาอยู่นะ วรดา tan ของมุม60 tan ก็คือเอาไซน์หารด้วย cos ได้เท่าไหร่ครับ เอาไซน์หารด้วย cos ไซน์หาร cos ได้ไหม ไซน์ก็คือ root สามส่วนสอง cos คือหนึ่งส่วนสอง ถ้าดูในมือนะนักเรียน ถ้าดูในมือนะ tan ก็คือเอาฝั่งซ้ายหารด้วยฝั่งขวาครับเนี่ยเห็นเลขอะไรเนี่ย เห็นเลขอะไรเนี่ย
ครูครับไม่เห็นหน้าครูค่ะ
ไม่เห็นหน้าครู กล้องไม่เห็นข้างล่างไม่เป็นไร ดูจากนี่ก็ได้ครับ ไซน์ก็เอาจาก ตัวบน เนี่ย tan เนี่ยเอาจากไซน์หารด้วย cos ตัวบนคือเท่าไหร่ครับวรดา เห็นจอไหมครับ
รูทสาม
root สาม หารด้วยตัวบนของ cos คืออะไรครับ
หนึ่งค่ะ
1เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ root 3ส่วน1หรือตอบแค่ root 3เฉยๆก็ได้เพราะส่วน1มัน ไม่เขียนก็ได้โอเคนะ จำไว้นะ tan ก็เอา
ค่ะ
ด้านบน เอาไซน์หารด้วย cos tan แล้วก็ cosec cosec คนต่อไปหนึ่งฤทัย
ค่ะ
cosec cosec ของมุม60 cosec ก็คือ ส่วนกลับของไซน์
อันสอง
ส่วนกลับของ เท่าไหร่นะ
สองค่ะ
ส่วนกลับมันต้องกลับและเศษและส่วนกันเลยครับ
สองส่วนรูทสามค่ะ
ใช่2ส่วน root 3ต่อไป อโนมา
สองค่ะ
ส่วนกลับของ cos โอเคดีมากดีมากได้2เลยนะครับ ต่อไปมนัสนัน
ค่ะ
ส่วนกลับของ tan ส่วนกลับของ tan tan มันได้ root 3เฉยๆทีนี้ กลับของมัน ก็คือมันมีส่วนเป็นอะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่เขียนแสดง
ค่ะบ่ได้ยินนะคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
ส่วนกลับของ tan นะครับส่วนกลับของ tan tan คือ root 3วัด
หนึ่ง
cot เนี่ยเป็นส่วนกลับของ tan
หนึ่งค่ะ
1ส่วน
สามค่ะ
root 3ก็คือตอนนี้มันเป็น root 3ส่วน1ใช่ไหมกลับของมันก็เป็น1ส่วน root 3ต่อไปพนมพรมุม90ครับ มุม90ไซน์90ได้เท่าไหร่ครับ พนมพรอยู่ไหม
ครับผมครับผมครับผม
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ไม่ได้ยินเลยได้อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ครับไซน์90ได้เท่าไหร่ครับ
ไซน์90
ไซน์90
ไซน์90ได้หนึ่งครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะ
ได้หนึ่งครับ
ไซน์90ได้
หนึ่งครับ
1 โอเค cos ต่อไป ธีรพัฒน์อยู่ไหมธีรพัฒน์
ครับ
ครับ cos 90ได้อะไรครับ cos 90
สี่วะ
มันไม่มีเนี่ยมันเหลือมันไม่เหลือเลยเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยฝั่งนี้ ไม่มีสักตัวไม่มีคืออะไรไม่มี
ศูนย์
ศูนย์นะครับเรากดมือลงไปเนี่ยกดมุม90ฝั่งที่จะเป็น cos ไม่เหลือเพราะ cos ได้ศูนย์ ต่อไป ภูมิพัฒน์
ครับ
Tan ของ90ครับ tan 90
ได้หนึ่งบ่ครับ
เนื่องจากว่า tan เนี่ยให้เอาไซน์หารด้วย cos ไซน์เป็น1 cos เป็น0 1หารด้วย0หารได้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้นะอันนี้เราก็จะบอกว่า ไม่นิยามไม่นิยาม เพราะมันหารด้วย0เราจะไม่นิยาม ต่อไป ปาริตา
ค่ะ
Cosec cosec คือ1ส่วน ไซน์1ส่วนไซน์ครับ1หารด้วย1ได้อะไรอ่ะ
แป๊บนึงค่ะ
1 ส่วน1ได้เท่าไหร่ครับ1ส่วน1
ได้หนึ่งค่ะ
ได้1นะครับโอเคผ่านไป ต่อไป sec 1ส่วน cos พัชพร
ค่ะ
1ส่วน cos 1หารด้วย0ครับ1หารด้วย0
ไม่นิยามค่ะ
ไม่นิยามนะครับไม่นิยาม ต่อไปลักษมี ลักษมีอยู่ไหม ทุกคนดู cot cot ก็คือส่วนกลับของ tan นะครับ ส่วนกลับของ tan ก็คือ cos ส่วนไซน์ cos หารด้วยไซน์นะครับ tan เนี่ยมันไซน์ส่วน cos นะครับ แต่ cot เป็น cos ส่วนไซน์0หารด้วย1 0หารด้วย1ได้เท่าไหร่ครับ0หารด้วย1
ได้ศูนย์
ได้0โอเคไปที่มุมแรกมุม0องศา0องศากดนิ้วหัวไม่มือไซน์ได้เท่าไหร่นักเรียนไซน์0
ศูนย์
ไซน์0ได้0 cos 0 cos 0
ได้หนึ่งค่ะ
ได้1 tan 0
ศูนย์
ศูนย์
0 tan ก็เอาไซน์ส่วน cos cosec ส่วนกลับของไซน์ ส่วนกลับของไซน์คือ1ส่วนไซน์1หารด้วย0ก็ ไม่
ไม่นิยาม
นิยาม sec 1ส่วน cos 1ส่วน1ได้
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง cot ก็เอา cos หารด้วยไซน์หนึ่งหารด้วยศูนย์ก็ ไม่
ไม่นิยาม
นิยาม ครับ นี่คือ ค่าตรีโกณทั้งหมด นะครับไซน์ cos tan cosec sec cot ทั้งหมดเลย ส่วนค่ามุมก็ตามนี้ตามที่เราเรียนไปก่อน 0 30 4 5 60 90 นะครับ นี่คือหลักการ ถ้าเกิดคือจริงๆอ่ะเวลาเราไปสอบหรือไปทำข้อสอบเนี่ยเราจำได้ไม่หมด เราก็ใช้กฎมือซ้ายไซน์ cos tan cosec sec cot ไซน์ cos tan tan ก็ไซน์ส่วน cos cosec ก็1ส่วนไซน์ sec ก็1ส่วน cos cot ก็ cos ส่วนไซน์ เราจำตัวนี้ครูก็จะจำเหมือนกันครูก็จำตัวนี้มาใช้ แต่ถ้าเกิดใครจำตัวเลขได้เลยตอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย อันนี้ยิ่งดีอ่ะยิ่งทำให้เราใช้เวลาในการทำโจทย์ข้อนั้นได้น้อยลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การฝึกฝน นะครับ อ่ะ มีใครซักถามอะไรไหมครับสำหรับ ค่ามุมอื่นๆนะครับ นะค่ามุมอื่นๆ นะครับ โอเค